สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการทำแบบทดสอบพิมพ์สัมผัส Typing เดี๋ยวเรามาดูกติกาการทดสอบพิมพ์กันนะคะ อย่างแรกก็คือนักเรียนจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทุกข้อก่อนนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องกรอกก็จะมีดังนี้ หนึ่ง ชื่อนามสกุล สอง ชั้น และ สาม เลขที่ มาถึงเรื่องของการวางมือนะคะ นักเรียนจะต้องวางมือบนแป้นเหย้า ซึ่งแป้นเหย้าของเราก็จะมีดังนี้นะคะ ฝหกด เอกอาสว ให้นักเรียนเนี่ยวางมือตามรูปภาพได้เลยนะคะ ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนก็คือ ถ้านักเรียนพิมพ์ผิด สาม ตัว จะถูกหักคะแนน หนึ่ง คะแนนนะคะ
และมาถึงวิธีการเข้าแบบทดสอบพิมพ์กันนะคะ นักเรียนจะได้รับลิงก์แบบทดสอบพิมพ์จากในแพลตฟอร์มของโรงเรียน ให้นักเรียนคลิกที่ลิงก์ที่คุณครูแนบไปให้เลยนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนจะเจอหน้าตาแบบทดสอบพิมพ์ ให้นักเรียนกรอกชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ กรอกให้ครบทั้งสามส่วนนะคะ หลังจากนั้นแล้วให้นักเรียนกดถัดไป เมื่อนักเรียนคลิกถัดไปแล้ว นักเรียนจะเข้ามาเจอกับหน้าต่างของการทำแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเริ่มทำแบบทดสอบพิมพ์สัมผัส ให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นเลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่าง ให้นักเรียนนำเมาส์ไปคลิกที่คำตอบของคุณ เมื่อนักเรียนนำเมาส์ไปคลิกแล้วจะขึ้นเคอร์เซอร์ขึ้นมาให้เรานะคะ ให้นักเรียนวางมือบนแป้นเหย้าแล้วเริ่มพิมพ์ได้เลยนะคะ นักเรียนจะต้องพิมพ์ตามตัวอย่างที่คุณครูแนบไปให้นะคะ และเมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ให้นักเรียนมองดูด้านล่างจะเจอคำว่าส่งหรือ Submit นะคะ นักเรียนกดได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนกดส่งหรือ Submit เรียบร้อยแล้ว จะเจอหน้าต่างเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว นั่นเท่ากับว่านักเรียนทำแบบทดสอบพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจวิธีการเข้าแบบทดสอบพิมพ์กันแล้ว งั้นเรามาเริ่มทำแบบทดสอบพิมพ์กันเลยนะคะ